และอาทิตย์นี้นะครับเราจะมาทดสอบผ้าอ้อมเด็กนะครับทั้งห้ายี่ห้อด้วยกันว่ายี่ห้อไหนจะซึมซับน้ำได้ดีที่สุด มาเริ่มกันที่แผ่นแรกนะครับนี่เราให้ทางบ้านดูก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีแถบสีเหลืองอยู่นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแถบวัดความเปียกชื้นซึ่งเราจะมาดูกันว่ามันเปลี่ยนเป็นสีเขียวตอนไหนแล้วเราก็มาวัดอีกทีว่าน้ำในขวดเหลือเท่าไหร่นะครับเราก็จะรู้ได้ว่าของยี่ห้อไหนเนี่ยซึมซับน้ำได้ดีที่สุดโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แผ่นแรกกันเลยเราจะเทน้ำสีฟ้าลงไปนะครับ ฉี่แล้วฮะตอนนี้เด็กกำลังฉี่นะครับ อันนี้คือรับยังรับได้อยู่นะเพราะว่าน้ำไม่ไหลออกมานะครับเห็นไหมฮะเฮ้ยแล้วคือเทเข้าไปอ่ะมันแห้งด้วยนะเฮ้ยอันนี้แผ่นเดียวอยู่ได้ทั้งวันเลยปะเนี่ย เขียวแล้วนะครับโอเค ยี่ห้อแรกผ่านไปเดี๋ยวเรามาทดสอบ ยี่ห้อที่สองกันครับอันนี้ดูเล็กกว่าเมื่อกี้แต่ไม่แน่เริ่มเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะเทลงไปสักแป๊บเดียวแข็งเลยก็คือซึมซับได้ดีเหมือนกันแต่ว่าผมว่าเขายังได้มากกว่านี้เดี๋ยวผมจะเทอีก อ่า โอเค ก็ผมว่าเต็มแล้วนะด้วยความที่เป็นแผ่นเล็กด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้เขียวขึ้นชัดเลยอันนี้เห็นไหมฮะก็จะน้อยกว่ายี่ห้อแรกอยู่ เยอะเหมือนกันอ่ะเรามาดูยี่ห้อที่สามบ้างแต่ละยี่ห้อเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าขนาดอาจจะไม่เท่ากันนะ อ่าให้ทั่วครับเทให้ทั่ว เฮ้ยยังเหลืองอยู่อีกอะถามจริง อ้าว คือมันดูเหมือนจะเต็มแล้วอะแต่พอพลิกกลับมาดูมันยังบอกว่ามาเลยฉันยังไหวผมว่ายังได้อยู่อะทุกคนมันจุได้เยอะมากอะ อ่ะผมว่าอันนี้เขียวแล้วครับอันนี้ก็ได้ประมาณ ใกล้เคียงนะได้น้อยกว่ายี่ห้อแรกนิดนึงยี่ห้อแรกตอนนี้นะฮะแน่นมากนะฮะ เฮ้ยแต่มันนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะบีบแล้วสนุกดีเหมือนกันนะเออ
จะไปเป็นหมอนใหม่ไหม
เออเอ้ยผมว่าสบายนะ อ่ะต่อดีกว่าครับผมว่าเรานอกเรื่องกันมาเยอะละเรามาต่อกันที่ยี่ห้อที่สาม อ่ะอันนี้เขียวแล้วนะครับ ผมว่าเยอะกว่านิดเดียวส่วนอันสุดท้ายเรามาดูกันอันนี้ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับ ยังเหลืองอยู่นะฮะ ดีนะที่ยังเหลือง ถ้ายังโอมอ่ะยังไม่ได้นอนนะฮะ โอเค ไปต่อครับ ไม่มีใครตลกเลยนะฮะ ตอนนี้ผมเหมือนทำรายการผีอยู่อ่ะทุกคน ห้องมืดเงียบมากนะฮะ แอร์เย็นเสียงดังเลย เล่นมุกเท่าไหร่ทุกคนก็เงียบหมดนะฮะ ต่อครับ โหยบาน อ่ะ อันนี้คือผมว่าแบบเต็มอิ่มแล้วอะแบบสุดๆเลยอะมันไม่มีที่ให้น้ำได้เข้าไปแล้วอะ แต่เชื่อไหมครับ ไม่หกนะฮะ ทำเป็นเล่น ผมว่าเขาเขียวสุดแล้วล่ะ คือเขียวที่สุดที่ผมเห็นละ จบการทดสอบนะครับ ของกิจกรรมนี้เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว ยี่ห้อที่ห้านี่ดีที่สุด ลองมาก็เป็นยี่ห้อที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็นยี่ห้อที่สาม สี่ และสองนะครับทั้งห้ายี่ห้อนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ว่าคุณควรจะซื้อยี่ห้อไหนให้เหมาะกับลูกของคุณ แล้วก็คุ้มค่ากับเงินในกระเป๋าที่สุด แต่ทางที่ดีครับ Shopee มีทุกยี่ห้อครับ ไปซื้อกันด้วยครับ เอาละครับทุกคน ถ้าอยากติดตามช่วง Shopee Mom Test นะครับ ก็เข้ามากดติดตาม Shopee Mom ที เอช กันไว้นะครับ แล้วก็คอยดูนะครับว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรมาให้ใครเลือกซื้อกัน หรือว่ามาทดสอบให้คุณดูอีก แล้วมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ เจอกันครับ